Hi guys สวัสดีครับ อยู่กับช่อง S Natnin นะครับ วันนี้เราจะมา unbox ของขวัญจากแม่ให้กับพ่อ
โอเค มีอะไรครับวันนี้
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องนี้เลยนะครับ กล่องสีน้ำเงินนะครับ เป็น
ยี่ห้อเทวิน อันนี้อ่านว่าเทวิน เทวินค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองแกะตรงนี้เลยนะครับ เป็นสีดำกระเป๋าอีกแล้วอื้อหือกระเป๋า ท่านผู้ชมดูสิครับ กระเป๋าสวยไหมครับ
ครับพ่อเป็นผู้จัดการ
นี่เทวิน นี่ตรงนี้เป็นด้านใน
เอไอเอนะคะ ก็เหมาะมากเลย
หลายอัน แล้วก็มีตรงนี้ อ่ะ อันนี้นะครับ ของเทวินนี่ถือว่าสวยนะครับอ่ะเดี๋ยว
ครับ อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาใส่ในกล่อง
อ่ะ เมื่อกี้เราแกะไปแล้วอันนึง งั้นเราเอาอันที่เราแกะแล้วมาให้ดูอีกทีนึงนะครับ
อันนี้นะครับก็คือกระเป๋าเป้สะพายสีน้ำตาล
กระเป๋า
ก็เป็นของเทวินเหมือนเดิมนะครับอื้อหือของเทวินสวยมาก ดูสิครับเป็นสีน้ำตาล ตรงนี้แบบมีช่อง มีซิป
โอเค มีซิปมีสาม
แล้วก็รูดซิปอีกอัน
อ๋อ
มีถึงสาม
สาม
แล้วอันแรกอันใหญ่สุดมีหลายช่องนะครับ
ครับ
ดีมากๆ เป็นสีน้ำตาลนะครับ
สวยสวย
แล้วก็มีด้านหลังด้วยโอเคนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
เดี๋ยวเราไปดูกล่องโตมากันเลยนะครับผม ก็คือกล่องนี้นะครับ อันนี้ดูเหมือนสูงกว่า
อ๋อ น้องก็จะโชว์ว่าน้องได้รองเท้า
อันนี้นะครับ ก็เป็นของเทวินเหมือนเดิมแต่อันนี้กล่องเล็กกว่า
อันนี้แทนแทนแทน
เข็มขัดสุดพรีเมียมนั่นเองครับ
ครับ แม่บอก ให้เอาไซส์ใหญ่ที่ เอ้ย ไม่ใช่ ไซส์ยาวที่สุดในร้านเลยนะคะ
เป็นสีดำนะครับ เอาแล้วใครเอาของพ่อไปสะพายเนี่ย
โอ้ยนางงาม หนังแท้ โอเคครับ ก็วันนี้พ่อได้กี่ชิ้นนะ
ได้ถึงสามชิ้นเลยนะครับผม
สามชิ้น เลยบ๊ายบา
งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ดูคนนั้นก็บ๊ายบาย
คนนี้ก็บ๊ายบาย อืม